ไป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  เนี่ยไอ้ทิ้งขึ้นต้นไม้แล้ว ลงมาก่อน บุญทิ้ง มึงไม่บินรวมกลุ่มเนี่ย บุญทิ้งมาแล้ว อ้าวหายไปไหนตัวนึงวะ มาลงมา มาเร็วมาเร็ว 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 มามามา มาเร็วมาเร็ว ไปไหนแล้ววะ มามามา ไปไหนตัวหนึ่งวะเนี่ย มาแล้วมาแล้ว หายไปไหนตัวหนึ่งวะ มาแล้วมาแล้วนี่ได้ยินเสียงร้องอยู่ หน้าเป็นคุราบิก้า ไปไกลๆอย่างเงี้ยชัวร์ มามามานั่นไงเดาไว้ไม่มีผิด มีแม่งตัวเดียวแหละที่บินแบบเนี้ยหายไปเลยอ่ะ